โอ้ออม
ตอน ตอนน้องฟ้าใสบอกนอนไม่หลับยังว่าน้องฟ้าใสนอนไม่หลับเลยเหรอ
ออมอะนอนหลับตีสองตื่นมาตีห้าฉันตื่นมาทำไมตีห้าฉันต้องตื่นมาประมาณสักแบบแปดโมงอะไรอย่างเงี้ย
ที่ตื่นเต้นเพราะอะไรอะคะ
นอนไม่หลับ คือของออมนะคะเป็นเป็นอย่างแรกที่ออมเคยทำแล้วมันใหม่มากในวงการออมไม่เคยเป็นโปรดิวเซอร์เลยเราเป็นนักแสดงมาตลอดชีวิตแต่ว่ามาปีนี้มันเหมือนเป็นการพัฒนาตัวเองเนาะแล้วมันเป็นสิ่งใหม่มันมันมีความคิดในหัวเยอะอย่างเช่นเอ่อวันนี้เราจะเจอคนที่ใช่กับเราไหม
อ่า
แล้วถ้าไม่ไม่เจอเราจะยังไงคือมันยากเหมือนกันนะคะมันเหมือนหาแฟนอะมันเหมือนหา
อ่าแต่เราเจอแล้วไงแฟนเรา
จริง มันก็เข้าเรื่องอีกแล้วเนาะไม่มันเหมือนหาแฟนมันเหมือนหาคู่แบบชีวิตเพราะว่าเราจะต้องอยู่กับเขาไปอีกหลายปี
อ่า
อืม
เลยก็คิดว่ามีมีเรื่องในหัวเยอะค่ะเลยนอนไม่หลับเลย
เหมือนตามชื่อเรื่องเลยเนาะ Yes Maybe No
คนที่ตามหาคือต้องเป็นยังไงอะคะอ่าที่เราตามหาเลยแบบต้องคนนี้แหละ
สำหรับออมนะ
อ่าได้ทุกคนละ
ก็คือก็คือคู่คู่หลักคู่หนึ่ง
อ่า
คู่รองอีกคู่หนึ่งนะคะซึ่ง
อ่า
character ทั้งสี่ตัวเนี้ยก็จะแตกต่างกันในมโนภาพของออม
อ่า
คือให้บอก character มันจะยาวมาก <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ทุกคนติดตามทางโซเชียล
อ่า อ่าแต่มีในใจแล้วแหละว่าเราอยากได้สเปคแบบเนี้ยถูกไหม
ค่ะ ใช่ออมมีในใจ
อ่าเราอยากได้แบบไหน
ฟ้าใสล่ะคะ แม่โปรเจกต์นี้
จริงๆก็จะคล้ายๆพี่ออมตรงที่ว่าเราก็หาคู่หลักคู่หนึ่งซึ่งหลักๆเลยเนาะก็จะเป็น feel แบบนางงามตัวมัมอะที่แบบว่าใครเห็นก็แบบว่าเฮ้ยนี่แหละคือคือความหวังของของของประเทศไทยที่จะคว้ามงอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ อ่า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 
แล้วก็อีกคนนึงก็จะเป็น feel แบบไอดอลโกโก้แบบซุ่มซ่ามนิดนึงอะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยคือคู่หลักแล้วก็จะมีคู่จิ้นแล้วก็ผู้จัดการกองแล้วก็จริงๆมันก็จะมีคนที่ฟ้าใสไม่ได้ประกาศว่า
อ่า
casting ที่เหมือนเล็งๆอยู่ว่าเอ๊ะคนนี้สามารถจะมาเป็นคู่รองได้ด้วยหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยใช่ดังนั้นเราก็อย่างอย่างพี่ออมเลยค่ะก็คือมองหาหลาย
อ๋อ
character เหมือนกัน
แล้วคุณบีล่ะ
แต่มันนะ
ค่ะก็วันนี้ก็เปิดหนัง casting สองเรื่องเนอะเรื่องน้องออมเรื่องหนึ่งเรื่องน้องฟ้าใสเรื่องหนึ่งค่ะก็ตื่นเต้นวันนี้เราคัดน้องๆมาจากหลายพันคนนะคะก็เหลือประมาณสามร้อยคนวันนี้ค่ะ
อืมก็คือจะได้วันนี้เลยใช่ไหมจะคัดให้ได้วันนี้เลยหรือว่าต้องมีออดิชั่นอีกรอบ
จริงๆอ่าณตอนนี้เราก็จะคัดเหลือห้าสิบคนสุดท้ายเพื่อแบบลองดูอะค่ะว่าการแสดงเป็นยังไง character เหมาะกับน้องไหมแต่ว่าเราก็จะมีแบบเหมือนเรียกเข้ามาอีกรอบนึงแต่ว่ามันจะไม่มีแบบประกาศแบบ casting อะไรแบบนี้แล้วค่ะเพราะว่าวันนี้ถือว่าถ้าได้ก็ได้ไม่ได้ก็คือยังไม่เจอค่ะ
อ่าฮะเตรียมรับมือกับน้องๆแม้แน่นอนว่าน้องๆต้องเอาความสามารถมาโชว์
ใช่ ใช่ เมื่อตะกี้ฟ้าใสก็ไปเตรียมเลยนะว่าแบบน้องอย่าลืมนะ
ใช่ค่ะ
น้องจะมีน้องก็คือมันจะมีแบบจริงๆวันนี้จะมีคัดรอบสามสามรอบอะค่ะรอบแรกเราก็จะคัดก่อนว่าเออ
อืมสามรอบค่ะ
look กับ character อะเหมาะกับที่เรากำลังตามหาไหม รอบสองก็จะขึ้นอยู่กับน้องๆแล้ว เพราะว่าน้องจะมีเวลาหนึ่งนาทีในการที่จะแนะนำตัวแล้วก็โชว์ใช่แสดงความสามารถพิเศษแล้วหลังจากนั้นเราก็จะให้น้องเลือกแล้วว่าโอเค
แนะนำตัว แล้วก็แสดงความสามารถของน้อง ๆค่ะ
น้องอะมา cast เรื่องไหน Yes Maybe No หรือว่าเรื่อง My Frenemy Queen แล้วก็อยากจะ
อ่า
cast ใน character อะไร เราก็จะให้บทน้อง แล้วน้องก็ต้องซ้อมแล้วก็ cast เลยค่ะ
ใช่เรามีเตรียมบทมาให้น้อง cast สด ๆ เลยค่ะวันนี้ค่ะ
ใช่
คนที่ได้นี่ต้องเซ็นสัญญากับเราไหมแล้วแบบเซ็นถึงปีหรืออะไรเงี้ยเออมีเงื่อนไขยังไงบ้างสมมติเขาได้แล้วคนเราเลือกเขาแล้วอะไรเงี้ย
ยังไงบ้าง
คือสำหรับอ่าสำหรับออมนะคะ เราเป็นทั้ง Production แล้วก็เป็นทั้ง Artist Management ฉะนั้นมันต้องควบคู่กันไป ก็อาจจะต้องเซ็นสัญญาร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าแต่ละคนก็ก็ต้องดูในรายละเอียดอีกทีหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ
เหมือนเหมือนกับพี่ออมเลยค่ะ
ยังไงต้องมีการเซ็นสัญญาแน่นอน แต่ระยะเวลากี่ปีก็ดูเป็นรายบุคคลไปอะค่ะ
อืมอ่ะพูดถึงเรื่องซีรีส์ที่เรากำลังจะทำหน่อยมีสองเรื่องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
เอาของพี่ออมก่อนไหมคะ
อ่าเอาเอาทีละเรื่องเอาทีละเรื่อง
ก่อนก็ได้ มัน เออมันจะเป็นแบบ
ของ
feel แบบไหนแนวยังไงอะไร
จะเป็นยังไงอะ spoil หน่อย spoil หน่อย
ของออมชื่อเรื่องเหมือนจะใช่เมื่อใจมีรักนะคะ ภาษาอังกฤษ
อืม
ภาษาทำไมอะทำไมทุกคนทำเสียงงั้นน่ะ
ชอบไม่เป็นคนที่ชอบ
เออมันมัน
แค่ชื่อก็ชอบเลย
ชื่อชื่อ
เออมัน
ใช่ไหมคะ
จากตัวเองหรือเปล่าชื่อจากตัวเองหรือเปล่า
งงมากเลยนะ
อะไรนะคะ
ชื่อจากชีวิตจริงตัวเองเปล่า
นิดหน่อย
นิดหน่อย
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ก็เรื่องนี้เป็น reboot มาจากหนังที่ออมเคยเล่นเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว ซึ่งเป็นหนังที่ออมคิดว่าหลายๆคนอาจจะรู้จักแล้วก็เอ่อ target แบบว่าเอเชียอะไรเงี้ยก็น่าจะรู้จักด้วยนะคะ สมัยก่อนออมเล่นเรื่อง Yes or No นะคะ ซึ่งปีนี้เนี่ยพอมาเป็นโปรดิวเซอร์แล้วคิดว่าคือเราอยากทำ จี แอล อยู่แล้ว เพราะเราเกิดมาจาก จี แอล เลย เราเป็น จี แอล เรื่องแรกเลย แล้วเราคิดว่าถ้าเราจะทำเนี่ย เราอยากหยิบวรรณกรรมเรื่องนี้มา reboot เป็นซีรีส์ในขนาด แปด ตอน ในบริบทหรือว่า mood tone สำหรับเด็ก generation เนี้ย ซึ่งมันอรรถรสมันแตกต่างกันแน่นอนกับกับหนังเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยไม่ได้เหมือนกันเลยนะคะ ตัวละครไม่ได้เหมือนกัน มันมีการตีความใหม่นะคะ แม้กระทั่งชื่อเรื่องทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยก็เป็นชื่อเรื่องใหม่ เอาเป็นว่าทำใหม่หมดอะ <laughs> ใช่ค่ะ ก็ก็ก็ตื่นเต้น หนึ่งอย่างที่ตื่นเต้น หนึ่งอย่างที่ตื่นเต้นคือมันเป็นสิ่งที่เราเคยเล่นมาแล้วอะ
อ่า
แล้วบทที่เราแคสวันเนี้ยก็เป็นบทที่เราเคยเล่นมาแล้วด้วยอะไรเงี้ย ฉะนั้นเราไม่ได้หาอะไรที่มัน repeat ตัวเราเองอะค่ะ เราหาน้องพายคนใหม่ที่มีเสน่ห์ในแบบของเขาจริงๆและ และคนดูนะปัจจุบันเนี้ยจะรักเขาในแบบที่ตัวเขาเป็นเขาอะไรแบบนี้มันมันเลยยากสำหรับออมซึ่งมันมี reference มาก่อนไง <laughs> มันก็เลยแบบเออสำหรับออมก็ค่อนข้างยากค่ะ
อ่า แต่เรื่องที่เราเล่นไว้มันก็ประสบความสำเร็จนะตอนนั้นมันส่งความกดดันมาถึงเรื่องนี้ของเราไหม
จริงๆกดดันนะ ที่ผ่านมาความกดดันที่ผ่านมามันจะเป็นเรื่องการแสดงที่รีเมคจากเกาหลีที่โหประสบความสำเร็จมาก แต่พอสอนี้ปีนี้อะคือทำอะไรที่ตัวเองเคยเล่นแล้วอะ
อ่า
และอีกบทบาทหนึ่งมันก็เลยเป็นอะไรที่กดดันมากกว่าอีกค่ะ ใช่ค่ะ
ฟ้าใสล่ะคะ
อ่าสำหรับเรื่องฟ้าใสเราสั้นๆเนาะก็คือเป็น feel เหมือน Romeo and Juliet ของวงการนางงามค่ะ เพราะว่าจะเป็นนางงามจากสองเวทีคู่แข่งกันที่จะต้องมาทำงานร่วมกัน แล้วแต่ละฝั่งเขาก็จะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรเวทีหนึ่งก็จะมีคู่จิ้น อีกเวทีหนึ่งเขาก็จะมีแบบแม่ที่อยากจะ
อ่า
support ลูกให้ได้ดีที่สุดก็จะมีแบบจับคู่กับผู้ชายรวยๆอะไรแบบเนี้ย
อ่า
อ่า
เขาก็จะมีอ่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะใช่แต่เป็น
โอ้ยเข้มข้นอ่ะ
feel เป็นก็ Romeo and Juliet ของนางงามค่ะ
เขาฟาดฟันนะเขาดูฟาดฟันนะ
คนละทาง
โรแมนติกไงโรแมนติกอันนี้ก็เออ
ใช่ใช่
คนละทาง
ไม่ทับทางกัน
ไม่ทำอะไรกันเลย
อันนี้ของเราดึงเรื่องนางงามมา
ใช่
เป็นเรื่องนางงามมาเล่า
มาเล่าเพราะว่ามันเป็นชีวิตเราด้วยป่ะมันใกล้ตัว
ก็จริงๆอ่า ที่จริงๆที่ฟ้าใสอะเลือกเลือกคำว่านางงามที่มาทำเป็นซีรีส์ sapphic อะค่ะ เพราะว่าเหมือนเราก็อยู่ในวงการนี้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม
อ่า
อยู่อยู่ในวงการนี้มาหลายเวทีมาก แล้วเราก็จะรู้ประสบการณ์อื่นแบบจากหลากหลายเวทีอะค่ะ ว่าเบื้องหลังเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าจริงๆอะฟ้าใสขอใช้คำว่าทำมาจากจินตนาการของฟ้าใสดีกว่าใช่
อืมไม่ได้อิงเรื่องใครเรื่องหนึ่งเรื่องคนใดคนหนึ่งใช่ไหมหยิบมาคนอาจจะเอ๊ะเคยเห็นเคยเห็นข่าวนี้ผ่านๆอะไรอย่างเงี้ย
จินตนาการของฟ้าใสค่ะ จินตนาการของฟ้าใสเดี๋ยวต้องคอยติดตามค่ะ
อ๋อ
<laughs> อยากดูเลยอ่ะ
เผื่อคนอยากแบบเอ้ยจะเอาเรื่องหลังนางงามอะไรมาเล่าให้ฟังหรือเปล่านู่นนี่นั่น
อ่ะก็
อ่า
อ่า
ก็ต้องลองดูนะคะ
มันก็ต้องมีนิดนึง
แต่ว่าเป็นจินตนาการขอใช้คำนี้อีกรอบจินตนาการค่ะ
แต่เรื่องนี้น้องฟ้าใสทุ่มเทค่อนข้างมากเลยค่ะ ก็มีส่วนร่วมในการเขียนบทที่ค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะ
เขียนบทเองเลย
อืมเขียนบทเองด้วย
ก็อ่าจริงๆฟ้าใสก็เป็นคนที่คิดไอเดียโครงมาก่อน แล้วก็เราก็ด้วยการที่เรายังไม่ค่อยแข็งภาษาไทยใช่ไหมคะ เราก็จะมีการอ่ามีคนที่เขียนบทมาช่วยในเรื่องของการแบบเขียนมาให้ แล้วฟ้าใสก็จะต้องไปอ่านอีกทีว่าเอออันนี้โอเคไหมต้องมีการแก้ไขจุดไหนหรือเปล่าอะไรแบบนี้อยากจะเพิ่มรายละเอียดอะไรเปล่าใช่ค่ะ
เห็นว่านอกจากเขียนบทนี้มีแต่งเพลงประกอบซีรีส์ไว้
ใช
อ่า
ด้วย
่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นทุกอย่างเลยค่ะ ตอนนี้ใช่
เธอไม่แบ่งงานคนอื่นเลยอะ
<laughs> ไม่แต่ว่าก็ตื่นเต้นเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะมันเป็นบทที่เรียกว่าหน้าที่ที่ท้าทายค่ะ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่เราฝันตั้งแต่เด็กว่าอ่ะถ้าเกิดสมมุติเราอยู่เบื้องหน้าไม่ได้อ่าด้วยจำกัดด้วยคำว่าความสูงเนาะเราก็แบบรักเรารักเราคือเราดูซีรีส์เราดูหนังมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะเราก็อยากจะมีส่วนร่วมก็เลยอ่ะโอเค
อ่าอ่า อ่า
ถ้าเบื้องหน้าไม่ได้ก็เบื้องหลังก็แล้วกันใช่ค่ะ
แต่แต่อย่างไรในเรื่องนี้ก็ยังเห็นน้องฟ้าใสมีบทมีบทเล่นด้วยเหมือนกันนะคะ
อ่าเตรียมฝาก
ฝากโปรเจกต์
ใช่
นี้ก่อน
จะได้ดูเมื่อไหร่อะไรยังไงเท่าที่บอกได้อ่า
อ่า ก็ยังไงก็ได้ดูปีหน้าค่ะ เพราะว่าอ่ามีเขาเรียกว่าอะไรแผนแล้ว แต่ว่าก็อยากจะฝากนะคะในอ้อมใจทุกคน My Frenemy Queen แล้วก็ของพี่ออมด้วยค่ะ Yes Maybe No
อ่าออมนะคะ
ค่ะ
ค่ะเหมือนกันค่ะออมมีแผนถ่ายทำต้นปีหน้าค่ะ
อ่า
แล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้ชมกันประมาณกลางปีหรือปลายปีก็
ใช่ ใช่
ฝากให้กำลังใจแล้วกันค่ะ รวมถึงน้องๆที่มา casting ในวันนี้ ใครได้ไม่ได้ยังไงก็ฝากให้กำลังใจน้องๆกันด้วยนะคะ
แล้วช่องทางการรับชมล่ะเผื่อใครเขารอปักหมุดอะไรอย่างงี้ปักหมุด
ติดตาม
เดี๋ยว
รอ
ระหว่างทาง
เดี๋ยวฝากติดตามกันอีกทีหนึ่งเรื่องช่องทางการรับชมเดี๋ยวอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ
อ่าเราอัปเดตอีก อ่ะคุณบีมีอะไรจะเพิ่มเติมไหม
ก็ขอขอบคุณน้องๆนะคะที่ให้สนใจในกระแสนี้ค่อนข้างมากวันนี้ก็มา casting เป็น สามร้อยกว่าคนเลยค่ะก็หวังว่าวันนี้เราอาจจะได้เจอเพชรเม็ดงามในนี้อืมค่ะ
อืม
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
หน้าเป็นน้องชื่ออะไรนะชื่อเรื่อง
ไม่รู้เขาออกแบบนะ